The Shock Story สนับสนุนโดย Full Moon Drug เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกอีเมลฉบับหนึ่งซึ่งส่งมาจากคุณข้าวนำมาเล่าให้ฟังกัน กับเรื่อง ยายเฝ้าห้อง เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเป็นประสบการณ์ตรงของข้าว นำมาเล่าให้ฟังเพื่อเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ข้อคิดสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังเตรียมตัวออกฝึกงานต่างจังหวัด รวมไปถึงจำเป็นต้องอาศัยที่พักที่ทางองค์กรจัดเอาไว้ให้ ไม่ลืมเคารพสถานที่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่มองไม่เห็น ย้อนกลับไปเมื่อราวๆสองปีที่แล้วตอนนั้นข้าวอยู่ในช่วงมหาวิทยาลัยปีสี่ในสาขาที่เรียนนั้นก็คือการโรงแรม ช่วงนั้นเป็นการฝึกงานครั้งสุดท้ายก่อนจบการศึกษา ข้าวก็ได้เลือกฝึกงานที่บ้านเกิดแต่ว่าต่างอำเภอ โดยส่วนตัวนั้นชอบสถานประกอบการสไตล์รีสอร์ทเนื่องจากร่มรื่นไม่วุ่นวายอยู่ไกลตัวเมืองซึ่งข้อดีก็คือทางองค์กรนั้นมีที่พักเอาไว้ให้เป็นหอพักพนักงานสองชั้น ชั้นล่างเป็นที่พักของผู้ชาย ชั้นบนเป็นที่พักของผู้หญิง ซึ่งครั้งแรกนั้นได้พักคนเดียวต่อมาก็มีรูเมทมาร่วมพักด้วยแต่ว่าพี่เขาเป็นพนักงานซึ่งอยู่กันคนละแผนก พี่คนนี้ทำงานส่วนแบ็กออฟฟิศเข้าออกตามเวลาปกติก็คือแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น ส่วนตัวข้าวนั้นทำงานในส่วนบริการเข้าเป็นกะ ซึ่งในจุดนี้ทำให้ข้าวนั้นต้องย้ายออกจากห้องเดิมไปอาศัยอยู่ห้องริมสุดทางเดิน รูเมทที่ข้าวไปแชร์ห้องด้วยเป็นคุณป้าทำงานในส่วนของแม่บ้านคุณป้าคนนี้เป็นคนใจดี แต่ว่าไม่ค่อยพักที่นี่สักเท่าไหร่นักส่วนใหญ่ป้าจะกลับไปบ้านเนื่องจากบ้านนั้นอยู่ใกล้ จะนอนค้างเฉพาะตอนช่วงเข้างานกะบ่าย ข้าวก็อยู่สบายดีมีความสุขมาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง เป็นวันที่ข้าวต้องเข้างานสองกะ ก็ลงมาพักเบรกช่วงเที่ยงแล้วก็เข้างานอีกทีช่วงสี่โมงเย็น ปกติแล้วเข้างานกะเช้าก็จะนอนช่วงค่ำ พอเข้างานกะบ่ายก็นอนช่วงค่ำ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าวนั้นนอนตอนเวลาเที่ยงวัน ช่วงนั้นเป็นหน้าหนาว ซึ่งทางภาคเหนือก็ขึ้นชื่อเรื่องอากาศหนาวอยู่แล้ว และยิ่งไปกว่านั้น คือข้าวอยู่ในป่าในเขา อากาศก็หนาวกว่าในเมืองเป็นหลายเท่าตัว พอข้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็ม้วนตัวลงในผ้าห่ม นอนพลิกไปพลิกมา ทำยังไงก็ไม่ง่วงสักที จังหวะที่พลิกตัวครั้งสุดท้าย จากนอนตะแคงมาเป็นนอนหงาย ก็ตกใจอย่างจัง เพราะว่าข้าวเห็นคนแก่ผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่บริเวณปลายเท้า ผมสั้นดัด ใส่เสื้อแขนสั้น สีน้ำตาลอ่อนลายขวาง จังหวะแรกที่เห็น ข้าวคิดในใจว่า ใครอะ แต่ว่ายังไม่ทันได้พูดอะไร คุณยายคนนั้นก็หันหน้ามายิ้มให้ แล้วก็พุ่งตัวเข้ามาบีบคอของข้าว ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก จนข้าวไม่ทันตั้งตัว ตกใจสติกระเจิดกระเจิงไปหมด พยายามท่องบทสวดมนต์ก็ท่องผิดท่องถูก ท่องไม่จบ เหงื่อแตกเต็มตัว รู้สึกได้ว่ามือเท้าเย็นเหมือนจะเป็นลมหมดสติ พยายามพูดออกเสียงก็ไม่ออก เฮือกสุดท้ายคิดในใจถึงแม่ แค่คิด แต่ว่าไม่สามารถพูดออกมาได้ ทุกอย่างก็หายไปหมด ข้าวนอนหมดแรง เหงื่อท่วมตัว มือเท้าเย็น และก็เริ่มชา เหมือนไม่มีความรู้สึก ขยับตัวไม่ได้เลย เวลาผ่านไปสักครู่ก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้น ข้าวเก็บเรื่องนี้เอาไว้ไม่กล้าคุยกับใคร จนกระทั่งคุณป้ารูเมทกลับมา ตอนแรกก็ตั้งใจจะปล่อยผ่าน แต่ว่าเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้ ดลใจให้ข้าวพูดออกไป ข้าวพูดว่า ป้าคะ หนูโดนผีหลอก ป้ากำลังก้มหน้าเก็บของ จู่ๆก็ชะงัก แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ไม่มีอะไรหรอก ข้าวพูดต่อ แต่หนูมีสติครบนะคะ ยังไม่ได้หลับเลย ป้าถามโดยไม่หันมามองว่า ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ ข้าวตอบว่า เป็นคนแก่ผู้หญิง ผมขาวแซมดำ ดัดสั้น ใส่เสื้อสีน้ำตาลอ่อนลายขวาง ป้าเงยหน้ามามอง อืม ใช่แล้ว ยายก็อยู่ที่นี่ พร้อมทั้งชี้นิ้วไปที่กระถางธูป กระถางธูปนั้นตั้งติดอยู่กับผนังขั้นกลางระหว่างเตียงของข้าวและป้า ป้าพูดต่อว่า ป้าก็เจอออกบ่อยเป็นผีปู่ย่าหรือเรียกกันว่าผีบรรพบุรุษทางภาคเหนือ คนที่เคยอยู่ห้องเดียวกับป้าเขาพามาอยู่ด้วยแต่ว่าตอนที่ลาออกไปนั้น ลืมเรียกกลับไปด้วย ที่หนูเจอน่ะยังน้อยไป ของป้าหนักสุด คุณยายคนนี้มานั่งจ้องตอนป้านอนจนป้ารู้สึกตัวตื่น เหมือนกับว่า เขาแค่อยากให้รู้ว่า มีเขาอาศัยอยู่ในห้องนี้ด้วย ก็ไหว้เขาบ้างแล้วกันแค่นี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ หลังจากเหตุการณ์นั้น ข้าวก็ยังคงอาศัยอยู่ที่ห้องเดิมต่อจนกระทั่งจบการฝึกงาน หลายคนทักท้วงให้ย้ายไปห้องอื่นแต่ว่าหลังจากที่ข้าวไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ยืนยันจะอยู่ที่ห้องนี้ เนื่องจากรู้สึกอุ่นใจ หลังจากวันนั้นมาข้าวก็มักจะได้ทิปจากลูกค้าอยู่เรื่อยแทบทุกวัน อย่าลืมนะครับ ไปสถานที่ใด แค่การบอกกล่าวแบบเคารพ ทุกท่านอาจจะได้อะไรดีๆกลับมาก็ได้ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง ยายเฝ้าห้อง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับโดยความขอบคุณจากผมติติเดอะช็อคและทีมงาน สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
The Shock Story สนับสนุนโดยโฟร์มูลดรัก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต
Gonna kill you.